เมื่อเราพูดถึงคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้า เรามักได้ยินประโยคสั้นๆที่คมชัดและเรียบง่ายว่า วายธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ซึ่งถอดความได้ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ประโยคนี้เหมือนเป็นประตูกราบลาพระศาสดาผู้ทรงชี้ทาง ชี้ให้เราหันกลับมาเฝ้าดูหัวใจของตนเองอย่างจริงจัง เพราะที่สุดแล้วไม่มีสิ่งใดถาวรให้เราเข้าไปยึดไว้ได้ แม้แต่ลมหายใจครั้งหน้า และเมื่อเข้าใจความจริงนี้อย่างซึ้งซาบ คำว่าไม่ประมาท จึงไม่ใช่เพียงคำเตือน แต่มันคือวิถีแห่งชีวิต คือการใช้ทุกขณะให้มีสติสัมปชัญญะ ไม่หลง ไม่เลอะเลือน ไม่เผลอให้กิเลสชักจูงให้คำเหตุต่ำ ที่จะย้อนกลับมาทำร้ายใจของเราเอง ความไม่ประมาทจึงเป็นทั้งเกราะป้องกัน และเป็นแสงสว่างที่นำทางในความมืดของความไม่รู้ เราจะค่อยๆเดินไปพร้อมกันอย่างสงบและมั่นคง เรียนรู้ว่าสังขารเสื่อมไปอย่างไร ใจเราถูกหลอกอย่างไร และจะอยู่กับความจริงด้วยสติอย่างไร เพื่อให้คำสอนสุดท้ายนี้ ไม่ใช่ถ้อยคำที่ผ่านหู แต่กลายเป็นลมหายใจของชีวิตประจำวันจริงๆ
ความไม่ประมาทเริ่มต้นจากการยอมรับความจริงพื้นฐานที่สุดของชีวิตว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ชื่อเสียง ทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ ร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ทุกอย่างมีวัฏจักรของตัวมันเอง ถ้าเราไม่เห็นตรงนี้ เราจะเผลอเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างเป็นของเราอย่างแท้จริง ควรเป็นไปตามใจเราตลอดไป และเมื่อมันไม่เป็นไปตามคาด ใจก็หวั่นไหว เกิดความหงุดหงิด โกรธ เกลียด กลัว ผิดหวัง หรือหวงแหนจนเหนื่อยล้า แต่เมื่อเรายอมรับว่าความไม่เที่ยงคือธรรมดา ใจก็จะอ่อนลง เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงด้วยสติ ไม่ดิ้นรนจนเสียศูนย์ ไม่ปล่อยไหลไปตามอารมณ์จนหลงลืมทางกลาง ความไม่ประมาทจึงไม่ใช่การคอยหวาดระแวง แต่มันคือความตั้งมั่น ไม่ปล่อยให้ความเคยชินที่หลอกเรานำทางโดยไม่มีผู้รู้เท่าทัน
ลองพิจารณาขณะที่เราตื่นนอน เสียงนาฬิกาดังขึ้น ร่างกายเราถูกฉุดออกจากความเคยชินของการหลับ ใจอาจจะขุ่น หงุดหงิด อาจจะอยากนอนต่อ อาจจะมีความกลัวงานที่รออยู่ หรือมีความคาดหวังบางอย่างต่อวันใหม่นี้ ความไม่ประมาทเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นทันที คือการรู้ว่าในใจเรากำลังเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องลากให้มันยืดยาว เพียงรับรู้ตรงๆว่า นี่โทสะ นี่ตัณหา นี่ความคิดล่วงหน้า นี่ความกังวล รับรู้แล้ววางใจพอดี ไม่ผลีผลามทำตามอารมณ์ ไม่ใจลอยทิ้งปัจจุบัน เราแค่ลุกขึ้นมานั่ง หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ล้างหน้าอย่างรู้ตัว แต่งตัวอย่างรู้ตัว ชงกาแฟอย่างรู้ตัว ยิ้มให้คนในบ้านอย่างรู้ตัว การรู้ตัวในสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะมันคือการฝึกแรงกล้ามเนื้อของสติให้เข้มแข็ง เหมือนคนยกน้ำหนักเริ่มจากดัมเบลเล็กก่อน เมื่อสติแข็งแรง ใจย่อมไม่ถูกอารมณ์พัดพาไปง่ายๆ
ความไม่ประมาทในที่ทำงาน คือการทำงานด้วยเจตนาที่ชอบและความใส่ใจ ไม่ปล่อยให้ความอยากได้ชื่อเสียง หรือความกลัวเสียหน้า พาให้เราโกหก หลอกลวง หรือเหยียบย่ำคนอื่น ความไม่ประมาทคือการถามตนเองอยู่เสมอว่า สิ่งที่ทำอยู่เป็นเหตุแห่งสุขระยะยาวไหม ไม่ใช่สุขปลอมๆระยะสั้นที่จบลงด้วยความทุกข์ข้างหลัง การทำงานด้วยใจที่ใสสะอาด ไม่ใช่แค่ทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบาย แต่ยังเป็นการปลูกเหตุที่งอกงามต่อชีวิตและความสัมพันธ์ ในทางตรงกันข้าม ความประมาทคือการทำทุกอย่างตามใจ ตามกิเลส ตามอารมณ์ ตามความเคยชิน แม้จะได้ผลเร็ว ได้ผลใหญ่ แต่ภายในกลับพรุน เป็นหลุมลึกที่ทำให้ใจเราหวาดกลัวว่า เมื่อไหร่ความจริงจะเปิดเผย ความไม่ประมาทจึงเป็นความกล้าหาญชนิดหนึ่ง กล้าที่จะซื่อสัตย์กับตนเองและผู้อื่น กล้าที่จะช้าอย่างพอดีเพื่อจะถูกต้อง และกล้าที่จะหนักแน่นในเส้นทางแห่งประโยชน์แท้
ในความสัมพันธ์ ความไม่ประมาท คือการรู้ตัวว่า คนที่เรารักก็เป็นสังขาร คือมีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มีอารมณ์ มีความเปลี่ยนแปลง มีวันดี มีวันร้ายเหมือนเรา เราจะไม่เผลอเรียกร้องให้เขาเป็นอย่างใจเราเสมอ หรือโทษเขาทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนไป เราจะเห็นความจริงว่า ไม่มีใครเป็นของเราอย่างแท้จริง เราเพียงได้มีโอกาสดูแลเกื้อกูลกันในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อเห็นด้วยสติ ใจก็คลายความยึด เราจึงรักได้โดยไม่เป็นเจ้าของ เมตตาได้โดยไม่คาดหวัง ให้อภัยได้โดยไม่ต้องมีข้อแม้ ความไม่ประมาทจึงทำให้รักงอกงาม เพราะเรางดเว้นจากการสร้างเหตุแห่งความแตกหัก ด้วยความหุนหันพลันแล่นของอารมณ์ อีกด้านหนึ่ง ความไม่ประมาท ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเครียดหรือบีบคั้นตัวเองให้ดีตลอดเวลา ตรงกันข้าม ความไม่ประมาท คือความผ่อนคลายที่มีสติ คือการรู้ว่าชีวิตเป็นสนามฝึก ใจเราผิดพลาดได้ ล้มได้ เผลอได้ แต่เราไม่ปล่อยให้ความเผลอนั้น ชักพาไปไกล เรารู้ทันและกลับมาใหม่ รู้ทันแล้วขอโทษ รู้ทันแล้วแก้ไข รู้ทันแล้วพัฒนาต่อ นี่คือท่าทีของผู้ไม่ประมาท ไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิด แต่เป็นคนที่ผิดแล้วเรียนรู้ ไม่ซ้ำรอยเดิม ไม่ถอดใจจากการฝึกใจ เพราะรู้ว่าทุกครั้งที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เรากำลังเดินอยู่ในคำสอนสุดท้ายของพระศาสดา ความไม่ประมาทจึงผูกแน่นอยู่กับสติและสัมปชัญญะ สติคือความระลึกรู้ในขณะปัจจุบัน สัมปชัญญะคือความรู้ทั่วพร้อมว่าเรากำลังทำอะไร อยู่ที่ไหน เพื่ออะไร เมื่อตั้งสติสัมปชัญญะขึ้นมา ใจจะเห็นกายเห็นใจตามจริง เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นเวทนา สุข ทุกข์ เฉยเฉย เกิดดับ เห็นสัญญาความจำได้หมายรู้ เห็นสังขารความคิดปรุงแต่ง และเห็นจิตผู้รู้อาการต่างๆ คืนอารมณ์ทั้งหลายมาแล้วก็ไป ไม่จำเป็นต้องไปเกาะ ไม่จำเป็นต้องไปผลัก ความไม่ประมาทจึงคือการวางฐานบนสติปัฏฐาน คือการตั้งสติไว้กับกาย เวทนา จิต ธรรม อย่างสม่ำเสมอ เมื่อฝึกซ้ำๆ ใจจะค่อยๆ แยกแยะออกจากอารมณ์ เห็นตามจริงว่าทั้งหมดเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา การยึดที่เคยแน่นก็คลายลงโดยไม่ต้องบังคับ
ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงเน้น อัปปมาเทนะในวาระสุดท้าย ก็เพราะนี่คือแก่นที่พาให้คำสอนทั้งหมดทำงาน ถ้าขาดความไม่ประมาท แม้มีคำสอนที่ประเสริฐเพียงไร ใจก็จะไหลกลับไปหาความเคยชินเดิมๆ เหมือนมีเข็มทิศแต่ไม่กางดู เหมือนมียาแต่ไม่ยอมกิน ความไม่ประมาทคือการลงมือจริงในชีวิตประจำวัน ใช้ทุกโอกาสฝึกสติ ใช้ทุกเหตุการณ์เป็นบทเรียน วิกฤตเป็นครู ความสุขเป็นครู ความทุกข์เป็นครู คำชมเป็นครู คำด่าก็เป็นครู ผู้ไม่ประมาทจึงไม่เสียเวลาไปกับการโทษโลก แต่ใช้พลังไปกับการรู้เท่าทันใจ และการปรับเหตุปัจจัยให้เหมาะสม
ในวันที่เรื่องราวถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ทั้งงานที่เร่ง ทั้งคนที่คาดหวัง ทั้งปัญหาที่แก้ไม่ตก ใจอาจเริ่มหายใจถี่ หัวตื้อ มือเย็น ความไม่ประมาทในเวลานั้น คือหยุดสั้นๆ กลับมาอยู่กับลมหายใจสัก 3-5 ครั้ง รับรู้ความตึงในบ่า ความเกร็งที่หน้าผาก พูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ตอนนี้กำลังเครียด รู้แล้วนะ เมื่อใจได้รับการรับรู้อย่างซื่อตรง ความตึงจะคลายลง พอที่เราจะมองเห็นทางเลือกที่เหมาะสมขึ้น แล้วจึงค่อยเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ไม่ผลีผลาม ไม่กระโจนไปแก้ทุกอย่างพร้อมกัน การชะลอเพื่อรู้ตัว ไม่ใช่ความช้าแบบประมาท แต่มันคือจังหวะของปัญญา ผู้ไม่ประมาทจึงรู้จักช้าให้ถูกจังหวะ และเร็วให้ถูกเวลา
ในวันที่ใจหม่น เศร้าลึก หรือโดดเดี่ยว ความไม่ประมาทคือการไม่ยอมเชื่อความคิดลบที่ลากเราไปสู่ความสิ้นหวัง เรารับรู้มัน แต่ไม่สรุปตัวตนจากมัน เราอาจโทรหาเพื่อนที่ไว้ใจ เดินออกไปเห็นท้องฟ้า ให้ความเงียบอุ้มเราไว้ หยิบหนังสือธรรมะที่ช่วยเตือนใจ เปิดฟังเสียงอ่านพระสูตรสั้นๆ แล้วกลับมานั่งกับลมหายใจอีกครั้ง เราไม่บังคับตัวเองให้ต้องหายเศร้าเดี๋ยวนี้ แต่เราดูแลตนเองด้วยความเมตตา ไม่เพิ่มเหตุแห่งทุกข์ซ้ำเติม นี่คือความไม่ประมาทในมิติของการดูแลใจ คือไม่ปล่อยใจให้ตกเป็นทาสความคิดจนทำร้ายตัวเอง
เมื่อเราเริ่มเห็นผลของความไม่ประมาท ใจจะค่อยๆรู้จักพอดีมากขึ้น พอดีกับการกิน การนอน การใช้เงิน การใช้สื่อ พอดีกับคำพูด พอดีกับการให้ พอดีกับการปฏิเสธ พอดีกับการพักและการเพียร ความพอดีนี้ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยตายตัว แต่เป็นความพอดีที่เกิดจากสติรับรู้อาการ และปัญญาที่เลือกอย่างเหมาะสมกับเหตุปัจจัยตรงหน้า พอดีในวันนี้อาจไม่เท่ากับพอดีในวันหน้า แต่ผู้ไม่ประมาทจะปรับอย่างมีสติอยู่เสมอ พอดีจึงทำให้ชีวิตเบา ง่าย และมีพื้นที่ให้มองเห็นคนอื่นอย่างเข้าใจ
ความไม่ประมาทยังหมายถึงการไม่ผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งสำคัญ เรามักหลอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยฝึก เดี๋ยวค่อยขอโทษ เดี๋ยวค่อยบอกรัก เดี๋ยวค่อยเริ่มดูแลสุขภาพ แต่เดี๋ยวค่อยนี่เอง คือเชือกเส้นเล็กที่มัดเราไว้กับความไม่รู้ตัววันแล้ววันเล่า จนกลายเป็นปี คนไม่ประมาทจะเริ่มจากก้าวเล็กที่สุดที่ทำได้วันนี้ ไม่มองข้ามความดีเล็กๆ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งยิ่งใหญ่เริ่มจากเล็กเสมอ เริ่มจากวินาทีนี้ที่เราหายใจอยู่ตรงนี้ เคารพเวลาปัจจุบัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าข้างหน้าจะมีอีกกี่ลมหายใจ
และเมื่อเราฝึกเดินบนเส้นทางนี้ไปนานพอ ใจจะเริ่มสัมผัสอิสรภาพเล็กๆ ที่งอกขึ้นท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเดิมๆ หงุดหงิดก็รู้ทัน เร็วกว่าที่เคย เศร้าก็ไม่จมอยู่นานเหมือนก่อน ดีใจก็ไม่เผลอไล่ล่าจนหน้ามืด เราเริ่มไว้ใจการรู้ตัว ไว้ใจความเรียบง่ายของปัจจุบัน ไว้ใจว่าความจริงจะพาเราไปยังความสงบได้เสมอ เมื่อเราไม่ประมาท ความอิสระนี้เองทำให้เรามีพื้นที่ที่จะเมตตาคนอื่นมากขึ้น ไม่ต้องเฝ้าปกป้องภาพลักษณ์ของตัวตนจนตึงเครียด เรายอมรับพื้นที่ไม่สมบูรณ์ของตนและผู้อื่นได้ และนั่นทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นพื้นที่ฝึกสติร่วมกัน มากกว่าจะเป็นสนามรบของอัตตา
ท้ายที่สุดเมื่อย้อนมองประโยคสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เราจะเห็นว่ามันไม่ได้ชวนให้กลัวการเสื่อม แต่มันเชิญให้เราเป็นมิตรกับความจริง ทุกอย่างเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนจากความเผลอไปสู่ความรู้ เปลี่ยนจากความยึดไปสู่การวาง เปลี่ยนจากความแข็งไปสู่ความอ่อนน้อม เปลี่ยนจากความเห็นแก่ตัวไปสู่เมตตากรุณา ความไม่ประมาทคือสะพานให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นอย่างงดงาม โดยไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องแบกตัวเองไว้เหนือโลก เพียงคงความรู้ตัวไว้ในทุกลมหายใจ เห็นตามจริงอย่างที่เป็น แล้วเลือกทำเหตุแห่งประโยชน์สุขซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยใจที่อ่อนโยน มั่นคง หากเราให้คำสอนสุดท้ายนี้ เป็นเสียงกระซิบประจำวัน เสียงที่เตือนอย่างอ่อนโยนว่า รู้ตัวนะ อย่าหลง อย่าเผลอ อย่าผัดวัน อย่าทำชั่วแม้เล็กน้อย ทำดีแม้เล็กน้อย ฝึกใจแม้ขณะสั้นๆ เราจะพบว่าชีวิตธรรมดาธรรมดาของเรานี่เอง คือทางสายตรงสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ต้องรอเวลาพิเศษ ไม่ต้องรอสถานที่พิเศษ ไม่ต้องรอให้พร้อมไปหมดทุกด้าน เพียงเริ่มจากลมหายใจที่กำลังเข้าออกตรงนี้ แล้วเดินต่อไปอย่างไม่ประมาท สิ่งที่ควรรู้จะค่อยๆเปิดเผย สิ่งที่ควรวางจะค่อยๆหลุดมือไป โดยไม่ต้องฉีกทิ้ง ความสุขที่ไม่ผูกพันกับเงื่อนไขจะค่อยๆแจ่มชัด และในความเงียบเรียบนั้น เราจะได้ยินเสียงของเมตตา เสียงของสันติที่แท้จริง